โอ้หลังฝนตกนะ ไป นี่นะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แมน
ไป
ฝนหยุดแล้วทุกคน
ฝนหยุดแล้วนะคะจี
ก็หยุด ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะคะ ไหนเนาะยายเลี้ยงวัวนี่เนาะ
โอ้ ยายเลี้ยงวัว
วันนี้อยู่กับวัวทั้งวัน
อืม
มา วันนี้อยู่กับวัวนะคะทั้งวันวันนี้ค่ะ ก็ออกไปหา หญ้ามาให้ ไปเอาหญ้ามาให้คิดว่าฝนไม่หยุดสักทีนะ
อืม
ก็เลย นี่แล้วทีนี้ถึงเวลาแล้ววะ
ถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาต้องออกแล้ว
ได้เวลาแล้ว
ไปออกหา
นึงไงจุงไปตรงโน้นเลยนะเนาะเนาะเนาะ
มามาลูกมา มา
โอ้โห
บุญรอดบุญเหลือบุญหลาย
มันเดือเอาเอาเอามันเหยียบ
เอาเหยียบขาเจ้าของ
ย่ารอด้วยเออ
รอหนูด้วย
รอหนูด้วย
เนี่ย ตัวตัวเล็กนี่แม่แม่ไม่ต้องดึง
ใช่
เพราะว่าถ้าแม่ไปโอ้แลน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 บ่ท่านแม่
เขาดึงตามแม่เขาเลย อืมอย่างนี้จะไม่เอามาได้ยังไงเนาะ
ถ้า
โอ้โห
ถ้าแม่ไปนะลูกก็ไป
อืม
วันนี้ก็จะเป็นคลิปวัวอยู่ประมาณสองสามคลิปนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็คือสามคลิปแล้วในคลิปวัวนี่นะ
<laughs> ไป
นี่แหละ เอาไปผูกกินหญ้า แล้วก็ถ้าฉุกเฉินถ้าฝนตก
ดูเห็ดน้ำหมากก่อน
เนอะ
ถ้าฉุกเฉินถ้าฝนตก
เห็ดน้ำหมาก
อืม
ก็เราก็ไปเอาฟาง แห้งมาไว้แล้วนะคะ
อืม
หญ้าสดก็มีนะคะ นี่ ผู้เชี่ยวชาญ สรุปว่า เราบอกเลยเนาะ เอฟ ซี ก็อยากรู้
อืม
สรุปว่า เราก็จะทำที่อยู่ให้ใหม่นะคะ
อืม
ตอนนี้ก็กำลังจะติดต่อช่างอยู่
ติดต่อช่างอยู่
ติดต่อช่างอยู่นะคะก็จะทำที่อยู่
ถามนิตยาไปแล้วว่าเขาจะเข้ามาดู
อืมก็ติดต่อ บ้านสรศรีนะคะพี่นิตยาให้ช่างเข้ามาดู ก็จะทำที่จุดไหนในทุ่งนาเนาะ เอฟ ซี ก็คอยติดตามนะคะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
แต่ว่า อ่า นั่นแหละก็คือต้องทำ บ้านให้อยู่เนาะ
อืม
แต่ถ้ามาอยู่แบบ ข้างหน้าหรือว่าอยู่ตรงอันนี้มันไม่ได้ ไปเราก็เดินลงไป
ย่าไปไปมัดตรงไหนอะ
มีหลักบอกหาหลักเมื่อวานไม่ได้เอาไปไว้ไหน ไปดูดู
ฮะ
ฮะ
มันจะกินหญ้าไหมวะ
มันจะกินทำไมย่ามันก็น่านกินอยู่แล้ว
ยังไงกินลูกมันกินหรือเปล่านะ เออเอายางไป เข้ากับคนเลี้ยงงัว
อืม
ไป
ถ้าไม่ผูกมันมันก็จะเดินไปเรื่อยป่ะ
เออเธอต้องผูกได้บ่ผูกแม่มันก็พาลูกมันย่างไปเลยแล้ว ไปเรื่อยๆบ่า ไปไกลโพด
นี่แหละย่าต้นไม้นั่นก็ผูกได้นะ
ได้บอก
ได้
ไม่ต้องห่วงนะคะบุญเหลือบุญรอด ยังไงก็กินท้วมสมบูรณ์ นั่นแหละลูกก็จะได้กิน แม่ดาแล้วเราเอาน้ำ
ถ้ามันนั่นถ้าเราไม่ ถ้าเราปล่อยมันก็ไปเรื่อยๆ
อืม
ให้มันคุ้นเคยก่อน
มันอยู่อยู่บ่ละผูกไว้
อยู่
นี่แหละวันสองวันนี่แหละไม่ไม่เกินอาทิตย์นี้เดี๋ยวคงจะได้บ้าน
ในคอก
คงจะได้คอกใหม่บ้านใหม่
กำลังติดต่อช่างมาดู
กำลังติดต่อช่างมาดู
ก็เมื่อเช้านี้ก็ฝนมันตก
เช้าฝนตกฝนเพิ่งหยุดหยุดจะบ่ายโมงแล้วเนี่ย ถ้าในขูด
แม่บอกว่าจะไปถามเขาให้เขามาดูว่า
ขูดน้ำไม่ด่าวะ
อืม
ขูดน้ำไม่ด่าว่าไป นี่ก็ว่าฝนเศร้ากับว่าเศร้าดอก โปรยเปยอยู่ เอาเดี๋ยวเอาเอาออกมาให้กินหญ้าสักชั่วโมงก่อนให้มันอันนี้ก็เอาค่อยเอาเข้าไปใหม่
อืม
ถ้าฝนตกก็เอาเข้า
อืม
ถ้าเราถ้าฝนตกเราต้องเอาเข้านะเพราะว่ากลัวมันไม่สบาย กลัวมันตากฝน
เมื่อเช้านี่
กลัวมัน
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้หรอก
ไม่ได้ออกมา
ไม่ได้ออกมา เอฟ ซี หลายคนบอกว่าฝนตกอย่าออกมาเด้อห่วงน้องไม่สบายไม่ได้ออกมานะคะ
นี่ฝนมันหยุด
คิดกันว่า จะทำยังไงก็ได้ผลสรุปก็คือ ไปเอาหญ้า
เมื่อเช้านี่เอาหญ้าแล้วก็เอาฟาง
ไปเอาหญ้ากับพี่นิตยาไปเอาฟางมาให้กิน
อืม
ก็เลยได้ผลสรุปคือการได้ไปเอาฟางเอาหญ้าบังเอิญบังเอิญเนาะมีคนมาตัดหญ้าพอดีเนาะ
เลอะ
ดูซูมเมื่อกี้เอง
เราก็เลยได้เลย
บัง
อืม
มันก็เลยตรง
นะคะเอาออกไป
อืม
เรียบร้อย รับรอง
เล็มหญ้าอ่อนดีกว่ากินฟางนะ
อ้วนท้วมสมบูรณ์
อืม
เล็มหญ้าอ่อน
สรุปตรงนั้นเราก็ไม่ต้องไปไปเคลียร์ตรงครัวตรงนั้น
อืม
ป้าบอกไม่ไม่ต้องไม่เป็นไร
อืม
อืมแล้วก็รอใหม่ รอทำบ้านใหม่
รอดูช่าง จะจะเข้ามาตอนไหน
เราดูช่างจะเข้ามาเดี๋ยวนิตยาโทรหา
รอช่าง
อืม
เดี๋ยวช่างเข้ามาแล้วมาดูว่า
นิตยาจะไปถามดูว่าเขาจะเข้ามาตอนไหนแล้วก็
อืม
เราก็พาไปดูว่าตรงนี้ตรงนี้นะ
อืมชี้จุดไปเลย
ที่ที่ป้าบอกนี่อ่ะถ้าไม่ไม่ได้ใหญ่เนาะ
ชี้จุด ไม่ได้ใหญ่
ไม่ไม่ได้ทำใหญ่
สามเมตรสามคูณหก
สามคูณหก
สามคูณหกก็คง
เหมือนห้องอะห้องอะ
อืม
สามคูณหกก็ไม่ไม่ได้ใหญ่อะไรแค่
อืม
แค่พูดง่ายว่ากันฝน
อืม
กันฝนถ้าถ้าแดดนี่วัวก็อยู่แดดได้เยอะ
ใช่
น้องบอยา
ได้การฝน
แค่กันฝนเนาะ
การฝนอืม
กันฝนตอนเย็นแล้วก็เราก็จะสามารถแบบว่าก่อไฟก่ออะไรได้ที่มันไม่เกิดอันตรายต่อบ้านนะเนาะ
อืม
แม่นต้องต้องมุงด้วยสังกะสี
อืม อืม
คือหญ้านี่คือไม่ได้เพราะว่าเราได้สุมไฟเหมือนนี่แหละเหมือนในนี่แหละ
อืม
มันต้องโล่งๆหน่อย
ต้องโล่ง
ต้องทำบ้านให้มันโล่งๆหน่อย
ๆจ้ะให้โล่งให้มันอยู่แบบโล่งๆแล้วก็ก่อไฟให้เวลากลางคืนกลัวยุง
เอาออกมาละได้
อืม
เออ นี่นะคะ เราก็
ไป
มันสุกหรือมันเฒ่าเลย
อ้าวหางบด
ถูกถูก
สุกแล้วเนี่ยนะแต่มันเป็น
คิดถึงคิดถึงพระนุเนาะ
โอ้ใช่
มักกินส้มเลยนะ
นี่นะโอ้เอาไปตำ
ทำไม่เป็น
อืม ตามมันมันตามมานี่แหละ
บอ
อืม แต่มันก็ถ้าไม่มีเพื่อนกินมันก็มีอะไรมันมีอันนี้กระดอได้เลย
ค่ะวันนี้เราก็ ภารกิจมีแต่
มีแต่ไปกับไป
วัวสองแม่ลูกนี่แหละเพราะว่าเราจะเก็บหญ้าก็ เก็บไม่ได้เพราะมันเปียกฝนนะคะ ว่าจะไปเคลียร์ตรงนั้นเรายกเลิกไปแล้วไม่ต้องนะคะมาเก็บของไว้ที่เดิม
แมน
เราก็
เห็นน้ำหมากนี่ก็ออกเลยเฮ้ยนี่
อยู่เงาะแม่ๆนะคะเราก็ หาอะไรไปเฮ้ย
เห็นน้ำหมาก
มีเห็ดบ่ย่า
เออนี่
โอ
เห็ดนี่
้
แต่ว่าเราก็ไม่เอาแล้วให้มันเป็นเชื้อลงนี้แหละ
มันบอก
โน่นดอกนั้นโน่นน่ะนะ
อ๋อมันขึ้นขึ้นนี่
มันออกไปเบิดแถวนี้แถวนี้นี่แถวนี้ก็มี แถวนี้ก็มีนี่
อืม เออย่างไป
เยอะไหมอ่ะไม่เยอะ
เบิ่งลูกเพิ่นตามหาแม่เพิ่นแม่แงวแงวแงวอยู่
มันอันนี้ นี่ นี่
แง
นะแต่ส่องหน่อยส่องหน่อย
่แม่
ส่องหน่อย
แม่แม่
โอ้ไม่ขึ้นตั้งแต่เมื่อวานเหรอ
ขึ้นแต่เมื่อวานเนี่ยนะมันขึ้นแต่วันก่อน
สวสุดอึ้ง
โอ้
แต่เอาไว้ให้มันนี่แหละเป็นเชื้อลงนี่แหละมันกระเทินมันกิน
อุ้ยดอกเล็กๆก็มีอยู่นะไม่เห็นเลย อืม
แม่แม่แม่
ดอกเห็ดเห็ดดอกน้อยดอกนิดมี
นี่ดอกแถวนี้ก็มี
ฤทธิ์ แรง
นี่อันนี้ก็สองดอกสามดอก
โอ้ อืม
ก็จะออกข้างนอก
มีท่าที่ไฟเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าดอกจะเริ่มใหญ่แล้วเมื่อก่อนดอกเล็กๆเนาะ
อืม โอ้ยยอดมะขามนี่ก็
นะ
ยอดมะขาม
รู้ไหมว่ายอดมะขามเนี่ยเขาตำใส่มะละกอเป็นนะปุ๊
เหรอ
ภาษา
เหรอ
ลุงเสือภาษาเห็นเขาตำใส่มะละกอ
ตอน ตอนคอยมาเห็ดคอกยังน้อยๆอยู่เลย
อืม เนาะโตไวเนาะ
คอย หดหดน้ำแป๊บๆนึง
โตไวมาก
นี่ก็ไป ลุงบอกฮะ ทำฮะก็บ่มีแห้งเนาะผู้หญิงเฮานะ
อืม
ลุงบอกว่าเอาเสื้อขามัด
มาเธอมันเฮินบ่
เสื้อขามัดขึ้นไปมัดขึ้นไปจ้องใส่กันแล้วก็
อะไร
มันก็สิเป็นอันนี้
อ้าวดอกเบลอเบเตอบ่ปุ๊
มันก็จะเป็นที่จอดรถได้เลยนี่นี่เชือกนี่ มัดแล้ววันนั้นนะพี่เสือมัด
เอ๊ะ ไหนดอกเบลอเบเตอ
ไปดึงขึ้นไปไม่ต้องหาเชือก
โอ้เห็ดน้ำหมากออกแถวนี้เนาะ
อืม นี่ไง
โอ
นี่ดอ้กเล็กนี่ก็มีนี่
อืม
นะคะ
ก็มาขึ้นไปเรา
มันอยู่แถวนี้นะ
ร่มเป็นร่มจอดรถได้
เอาไว้นี่แหละแต่เราไม่ได้กินนะ
อืม
อืม
อันนี้ดอกจานอันนี้ดอกจานอะไรนะปุ๊ลุงบอกว่าดอกจานอะไรนะนี่
นะ ดอกจานสีอะไร
อันนี้สีอะไรนะสีสีเหลืองบ่หรือสีอะไร
สีเหลืองเหรอบ้านค่อยเรียกดอกทอง
สีเหลืองดอกทอง
อืม
มาอีกแล้ว
จริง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 ที่แรกมันก็ขึ้นตรงนี้แหละดอกน้อยๆน้อยๆนะ
อืม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าอาชีกกอกด้วยนะคะ ดู ถึงให้ห้านาทีด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชม